สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะ เอาคลิปวิดีโอที่ได้ไปเที่ยวเมืองดานัง มาลงนะคะ เราไปกันกับทัวร์ค่ะ ก็พาเตี่ยกับแม่ไปด้วยค่ะ 3 วัน 2 คืนค่ะ ก็มีผู้สูงอายุไปด้วยและไปกับทัวร์จะได้เดินทาง สบายๆหน่อยค่ะ ที่เห็นอยู่ก็คือแม่น้ำฮานค่ะ เป็นแม่น้ำที่ผ่านเมืองดานัง ทัวร์ก็กำลังจะพาไป สวนเอเปกค่ะ เป็นสวนที่จัดประชุมผู้นำเอเปก ที่เมืองดานังค่ะ พาไปถ่ายรูป แป๊บเดียวค่ะ ไปถึงเมืองดานังก็ มีฝนค่ะ แต่ฝนหยุดตกพอดีค่ะ พื้นกำลัง เปียกยังเปียกน้ำอยู่เลยค่ะ ก็เดินตามกันไปนะคะ ลูกทัวร์ ในกรุ๊ปก็มี 26 คนค่ะ รถจอดก็เดินข้ามถนนไปค่ะ สวนเอเปกค่ะ สวนเอเปกก็ประมาณนี้ค่ะ มีโครง สีขาวๆด้านบน แล้วก็เป็นสวนหย่อม ด้านล่าง ก็ถ่ายรูปกันนิดหนึ่ง แล้วก็ กลับ ขึ้นรถค่ะ ไปกินข้าวต่อค่ะ บรรยากาศภายในสวน ถ่ายรูปให้คุณแม่ นิดนึงค่ะ กับอีอีค่ะ
ถึงแล้วเนี่ยสวย
ในวันที่ไปก็ พายุจะเข้าพอดีค่ะ ก็มีคลื่นลมมีฝนนิดหน่อยค่ะ นี่ก็เป็นเมือง ทะเล เมืองดานังนะคะ มาถึงร้าน กินข้าวแล้วค่ะ กับข้าวมื้อแรกค่ะ ที่มาถึงเวียดนาม จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ หน้าตาอาหารก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็นั่งกินกับ ผู้ร่วมทริปนะคะ
นี่เบียร์เหรอ
การนั่งโต๊ะก็หัวหน้าทัวร์
กินเบียร์เวียดนาม
จะเป็นคนจัดให้ค่ะ จิบน้ำชานะคะ
ไม่เป็นไรครับตักเลยครับตักเลย
กินเสร็จก็ขึ้นรถ จะไปหมู่บ้านเรือกระด้งกันค่ะ ที่หมู่บ้าน เรือกระด้งน้ำก็จะขุ่นๆหน่อย เพราะฝนเพิ่งตกนะคะ ในหมู่บ้าน ก็จะมีหลายร้านแล้วแต่ว่าทัวร์ จะพาไปลงร้านไหน อันนี้ก็จะเป็นร้านที่ทัวร์พามานะคะ บรรยากาศก็ จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีชาวเกาหลีมาเที่ยว เยอะมากค่ะเวียดนาม ก็ไม่รู้ว่ามีความสัมพันธ์ อันใดกันกับเกาหลีนะคะ แต่เยอะมากค่ะ พอเข้าห้องน้ำห้องท่าเสร็จก็ มาลงเรือแล้วค่ะ ก็จะให้ นั่ง เรือละ2คนนะคะ เตี่ยก็นั่งกับแม่นะคะ ก็มีการให้ใส่ เสื้อชูชีพนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่ากัน จะลอยน้ำได้จริงหรือเปล่าใส่แบบนี้ ก็พายกันไปนะคะ ประมาณ 40 นาทีค่ะ ก็พายไปเรื่อยๆค่ะ อากาศก็ดีไม่มี แดดนะคะวันนี้ คนพายก็มีร้องเพลงไทยได้นะคะ
Cát môn, mônจากลูกจาก
ใช่ลูกจากต้นจาก ที่บ้านเมืองไทยก็มี
จากขึ้นได้
กินได้
เล่หุย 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 จำ
พอถึงตรงนี้ก็จะมี คนร้องเพลงไทยของหญิงลีให้ฟังนะคะ แล้วก็พายกลับค่ะ ก่อนกลับก็ให้ทิปคนพายเรือ ได้ค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะ หมู่บ้านเรือกระด้ง ที่มากับทัวร์ค่ะ ในโปรแกรมทัวร์หลังจาก ที่เสร็จจากเรือกระด้ง ก็จะต้องไป เมืองโบราณฮอยอัน แต่ว่าเนื่องจากในวันที่เราไป มีฝนตก พายุนิดหน่อย เลยทำให้น้ำท่วมที่เมืองโบราณค่ะ เลย อดไปค่ะ เสียดายมากค่ะ โปรแกรมท่องเที่ยววันนี้ก็เลยจบเพียงแค่นี้ หลังจากนั้นก็ไปเข้าร้านรัฐบาล ร้านผ้าไหม แล้วก็ไปกินข้าว ต่อค่ะ ข้าวเย็น กินข้าวเสร็จก็มาแวะกันที่ ปลามังกรพ่นน้ำ ใกล้ๆกับสะพานมังกรนะคะ ริมแม่น้ำฮาน กลางคืนก็จะเปิดไฟ แสงสีสวยงามค่ะ แต่คืนวันธรรมดาที่เราไปสะพานมังกรก็จะไม่มีการพ่นไฟนะคะ
มา
ถ้าเป็น
ถ่ายรูปหน่อยสิ
เสาร์อาทิตย์ก็จะพ่นไฟค่ะ มาตอนกลางคืนก็จะมีแสงไฟสวยงามให้ถ่ายรูปได้ค่ะ จะมีทางเดินที่สร้างยื่นเข้าไปในแม่น้ำเรียกว่าสะพานแห่งความรัก ให้มาเดินเล่นถ่ายรูปกันได้ค่ะ ชมวิวริมแม่น้ำฮาน ตอนกลางคืนค่ะ
ไหน คุณลองคุยดูสิ
เออ
คุณนู่นอันนั้นมังกร มังกรอะไรอะแล้วนี่สะพานแห่งความรัก
เออนี่เหรอ
ใช่สะพานแห่งความรัก
นี่
แล้วนู่นอันนู้นเขาเรียกมังกรอะไรอะ
นี่
เห็น สะพานแห่งความรักและอันนี้คืออะไร อันนั้นเรือ
หลังจากถ่ายรูปตรงนี้เสร็จ ก็เข้าที่พักค่ะ เข้าที่พักแล้วก็ออกมาเดินเล่น แล้วก็สั่งของมากินนิดหน่อยค่ะ
นี่
ก็ดูแล้วเหมือนบ้านเราเลยอีก
นี่นั่ งกินติดถนนเลยนะเนี่ย
เนี่ย
นั่งกินแบบมหาเศรษฐี
อี ขนมเหมือนบ้านเราเลย
ทั้งหมด130,000
ไปดูข้าวกล่อง
นี่นะ
ใช่
ผลไม้อ่ะเหมือนบ้านเราเลย
สั่งกันแล้ว130,000
130,000 เนี่ย
ก็มีอะไรอ่ะ
ก็เป็นอันจบการมาเที่ยวเวียดนามกับทัวร์วันแรกค่ะ